ไปถามน้องกัน นวัตกรรมกู้โลกเดือดของน้องคืออะไร
นวัตกรรมกู้โลกเดือด นวัตกรรมกู้โลกเดือดของผมนะครับ ก็คือผมอยากให้หลังคาบ้านในประเทศไทยเนี่ยครับแบบสามารถสังเคราะห์แสงได้ แล้วก็สามารถเปลี่ยนจากแสงเนี่ยครับไปเป็นออกซิเจนได้ครับผม
นวัตกรรมกู้โลกของผมก็จะเป็นแบบว่าพวกทาสีครับ ก็จะเป็นพวกสีบ้านที่ทาบ้านแบบ ไม่ต้องแบบเปิดแอร์แบบว่าเปิดพัดลมสามารถทาแบบให้มันร่มเย็นได้ครับ
ระบบ เอ ไอ ที่จะช่วยกู้โลกร้อนครับ ปกตินะครับเราจะใช้โซลาร์เซลล์ ส่วนเราจะใช้แบบ พลังงานยิงขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศครับครอบคลุมโลก
หนูอยากให้มีเครื่องบินหิมะค่ะ บินรอบๆประเทศเลยค่ะ โลกจะได้เย็นขึ้น
การสร้างหุ่นยนต์ลงไปในทะเลค่ะ เพื่อกักเก็บคาร์บอนขึ้นมา เพื่อช่วยสัตว์ทะเลค่ะ
เครื่องยนต์ครับที่มีการปล่อยมลพิษ สู่อากาศเป็นศูนย์ตั้งแต่เริ่มต้นกระบวนการผลิตจนถึงปลายทางครับผม
ทำเครื่องฟอกอากาศพลังฮีเลียม ผมเคยเห็นเขาแบบใช้เคยมีคนคิดว่าจะทำรถแบบใช้พลังงานฮีเลียมครับผมผมเลยคิดว่าเครื่องฟอกอากาศแบบที่ใช้ฮีเลียมก็น่าจะมาทดแทนแอร์หรืออะไรที่ใช้พลังงานได้ครับผม
ผมอยากอยากทำพวกเฟรมที่มาจากธรรมชาติอะครับ เหมือนพวก มาจากเปลือกไข่หรือว่าพวกพวกใบไม้อะครับ ครับผม
ก็จะเป็น carbon footprint ที่สามารถแปลงเป็นพลังงานสะอาดได้ครับ การเปลี่ยนคาร์บอนจากพวกนี้มาเป็นพลังงานสะอาดได้ ถือเป็นนวัตกรรมที่ทำให้โลกของเรามีพลังงานใช้ได้อย่างยั่งยืนครับ
และหากใครมีไอเดียนวัตกรรมชะลอโลกเดือด คอมเมนต์มาคุยกันได้เลย